โอ้ยถึกน้อยๆหนึ่ง
อืม ได้หลายอยู่พ่อ
นะ
โอ้ปรากฏก็มี ตัวใหญ่ไปไหนล่ะเมื่อกี้นี่โอ้นี่ มันโดนปลาใหญ่เข่าไหมล่ะ
อืม
เห็นบ่มันไม่ค่อยถืออยู่นี่
ได้หลายอยู่
ที่ได้ตัว
มื้อเช้าน่าจะถือกัน แล้วเช้า
นี่มัน ถ้าหลายมันก็ต้องเข่ามาในนี่นะ
อืม
ที่มันต้องยุดด้านนี่ นี่พ่อโตบ่ โอ้โหไม่ค่อยถูกเลย เขาพายเรือไปข้างนั้นเด้ก็มัน เปล่าโยนเลย โอ้โห เสียดายใช่ปะ
อืม
เอาไอ้นั่นมาละเอาคุ
นะ เจ็บคุ
ไอ้เบิดเลยแถวนี้น้ำ
ตาจำดิ
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาออกก่อน
โอ้โห ได้เยอะเลยค่ะ ได้ตัวใหญ่ด้วย
ถ้าคนมามากวนนี่ถือถือคักแล้วคนเข้ามาหนึ่งเฝ้าโยนเลยดิ ตามจริงมันเต็มพี่นะ
อืม
ดูต้นมันดิจะบดแล้วเนี่ย เห็นบ่มันกิน
มันกินต้นมันเจ็บ
นี่เด้เนี่ยเพราะมันกิน
อืม
กิน
กินต้นมัน ปลากินต้นมัน
เลยตัวหน่อยแต่ว่าไปเอาไปให้ ไปทำบุญทำไมได้แต่ตัวใหญ่ โมเมนต์มันไอป่าใหญ่มันเข่ามันตอด มันหนาเลย เสียดายเถอะวะ พรุ่งนี้เช้ามันจะจะเข้าตัวใหญ่ไอ้เข้าปลาแบบเมื่อเช้า
อืม
ไปปักดีๆก่อน เดี๋ยวต้นมันเขาก็ถอนเพียบโอ้ ได้คือมือแท้ละบัด ได้หลาย
เข้าไปแบบไหนมัน
เดี๋ยวคืนนี้จึงยางว่านอยู่
อือหือตัวใหญ่มาก
ปุ่นไปว่านอยู่กูบักนาวปุ่นหลายล่ะ กูบักนาวหลาย จะหาว่านกูบักนาวแล้วมือแรง
ต้องใส่น้ำเข้าไปนิดนึงไหม
อืม
อยู่กับยายหลานน่าได้เท่าละคู่ ถังสีอ่ะ
ปลาธรรมชาติ
แค่จะกิน แป๊บเดียวนะเจี๊ยบเอ้ย ปลา หากินแป๊บเดียวล่ะที่นี่ กดแป๊บเดียวนะเดี๋ยวไอ้หลาเอาไปโหลดทุกพอที่ลางเนี่ยนี่ เนี่ยแต่ปลานี่อร่อยดีนะ
ครับ ไปอุ
อืมนี่แซ่บแห้งนะปลานะ ปลาไม่มีกระดูกนี่ปลากดนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็ได้กินปลา ปลา
พ่อแค่รอบเดียวก็ได้เยอะแล้วนะ
ใช่เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราดูพรุ่งนี้เช้าอีกได้เยอะกว่านี้อีก
อืม อืม
เพราะตอนเช้ามันจะลงเยอะกว่าตอนเย็น
อืม
สมัยเด็กโดดน้ำเนี่ยนะ
ตรงนี้อะนะ เอาพ่อไปไหนแล้วล่ะ
ไปใส่ตรงนั้น
อืม
พรุ่งนี้เช้าแกมาเอา มามาแต่เช้าเลยก็ไม่เช้าเมื่อเช้าเราออกไปกี่โมง ก็สายแล้วนะ
อ๋อที่อ๋อเมื่อเช้าประมาณเก้าโมง
ก็สายแล้วนะ
อืม
ไอ้นี่เรา
หืม หืม
โดดโอ้ แง่นี้
ได้ตัวใหญ่แล้วบอก
มันตัวใหญ่ไม่ค่อยมี
เฮ้ยไหนดู
มีปลาเมื่อ
เฮ้ยน้ำเย็นมากเลยพี่หลง
เหมือนเอาไปส่งเขา เมื่อเมื่อวานเนี่ย
ถ่ายให้สั้น
น้ำเย็นมากเลย
โอ้โอ้ โดด ทิ่มหน้าเลย
หลุดทิมนะ
โอ้โหมีตัวใหญ่ๆงามอยู่ ตัวที่เอาไปแต่มันเข่าไม่ค่อยหลายมันปลาใหญ่มันมาดูเนี่ยปลาใหญ่ อืมอืม เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายตามมากัน
เดี๋ยวเดี๋ยวให้พ่ออันนี้ เช้าละเจ็ดแปดร้อยอย่าง
อือหือเก็บเลย
ให้แม่ใส่ถุงพาไปขายแป๊บเดียว ไปแค่บ้านน้อยๆนี่ก็หมดนิดเดียวก็โอ้ยเบิดแล้วต้นมัน โอ้อยู่กับยายยายแกรู้ปลดแป๊บเดียวนะ
ทับแป๊บเดียวใช่ไหมอยู่กับยาย
อืม เทเทเทแป๊บเดียวนะของแก
อืม
ทำ
หว่านกี่ครั้งคุณตา
ครั้งเดียวครับครั้งเดียวครั้งเดียว
ครั้งเดียวครับ
หว่านครั้งเดียว เดี๋ยวเย็นนี้เอาอีกประมาณเที่ยงอ่ะ มาหว่านอีก เอาลำอ่อนล่อ
ลำอ่อน
คนกินอยู่ร้าน
อืม
คนไม่กินก็มา
เอาไปปลดอยู่พุ่นละ
จ้ะ
ไม่ใช่หรอ
เก็บ
อืม
พอแห้งแพงที่สุดได้แหดังเนี่ยไม่ให้ผู้ใดไปบ่ายด้วย สื่อพันหนึ่ง ไอ้ต่างก็อีหลา
อันนี้
ไอ้ตัวคุณว่า เฮีย
เห็นไหม
อืม
สวยๆทั้งนั้นปลา
อือหือเก็บเลย สวยมาก
หาเสาหนึ่งกับมันเป็นคอยละลูกเอ้ย ถ้าคนหูจักหาเนี่ยตัวหน่อยมันหูหา แต่มันไม่หูกินปลาหรอก ถ้ามันรู้หานะโอ้ถ้าคนอื่นเขา วันหนึ่งเขาได้ปลาเยอะเขาได้
จ้ะ
ไม่ได้หาทั้งวันโอ้ยถ้าหาทั้งวันเหมือนเขานะโอ้ ไม่ต้องพูดหรอก ใช้จ่ายมันเยอะ ได้ปุ๊บเขาก็เออแบ่ง เด็กๆบ้าง
โอ้พอเต็มเครื่องคูดอ่ะ
อืม
เอ้ยอย่าพูดมา
ตา
พูดไหนยายหลางอยู่แห่งหลายกว่านี้เนี่ยระวังปลากดด้วยล่ะปลากระแยงเนี่ย เนี่ยเนี่ยตัวนี้เนี่ยตัวร้ายกาจนะ ต้องหักเงียงก่อนสั้นมันโดน ยังไม่ถึงคุน้อยยายหลางอยู่เป็นคุถัง
อืม
ไม่หยังล่ะเข้าตา ฝอยเนี่ย เห็นบ่พอวัสนะเข้าตาเรื่อยดีดป๊อด มา หมาก็อยากกิน ปลาขะแยง ปลาขะแยงทุนนี่มันขะแยงนี่ โอ้โห คืออยู่เว้ยคือคือคือ อีกสักพักก็เข้าอีกแล้วถ้าเขาลง
อืม
ร้อนด้วยนะตาเนาะมันก็มาหาร่มอ่ะเจ็บ
อืม อืม
มาหากินมันกินอะไร
อืม
กินมัน เดี๋ยวจะเอาบักฮุ่งมาลงอยู่ใบกับใบบักฮุ่งหน่อยใบบักฮุ่งยังกินดีได้ล่ะ
นะ
อืมใบบักฮุ่ง ติดปลูกบักฮุ่งเทพแต่มันมา
งั้นก็อยู่
ไม่ได้
เร็ว
ตรงนี้
ยากดอกไอ้แม่ม
มาเร็วไปเร็วไม่ได้หรอกเอามดแดงลงเก็บ
อืม
มาตาติด
เต็มแล้วเนาะมัน